สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแก้มกะอึ่งลำเพลิน OFFiCIAL นะคะ แก้มสิพามาเบิ่งค่ะพี่น้อง ว่าน้ำเขื่อนขึ้นฮอดไสแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> นั่งกระจอกแก่ๆ ถ่าเรือค่ะ เป็นไงนี่ ถามเบิ่งค่ะ เพิ่นสิไปไสนี่ สิไปไสเกาะ
โอ้ย สิไปลำขอเขา
<laughs> ไปหยังคือสิลำขอเขา
น้ำท่วมเห็นบ่น่ะ
<laughs> เบิ่งค่ะพี่น้อง
น้ำท่วมก็อยู่ไปหาขอเขา
<laughs> ขี่รถข้ามบ่ได้แล้วค่ะ ก็สิเป็นการใช้เรือนะคะ
สิลงยูทูบบ่ ลงยูทูบตรงไหนมาถ่ายได้นี่ อ๋อ มันก็เบิ่งบ่เต็ม
ไปแล้วค่ะ สิพาข้ามฟากค่ะพี่น้อง เบิ่งลิงน้อยขอน
ปลา เออ ลิงน้อยขอน
<laughs> ลมเขา ใส่ด่าง ผู้ใดเนี่ย แม่บอยบอก เอามาขึ้นแหละ เอาเล่นหน่อย โอ้ย มันก็เปียกกันเด้อ ฮะ เอา แม่ เขาเจ้ามาใส่ด่างหม่องจอดเรือ อ่ะ พอแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะน้ำค่ะ พี่น้อง
อยู่ก็อาศัยผู้อยู่นี่ ผู้อยู่นี่ก็อาศัยผู้อยู่พุ่นไปซั่นแหละ
ขนของ โอ้ เพิ่นสิไปไสน้อนี่ โอ้ <laughs> นึกว่าแต่เพิ่นสิขี่รถข้ามน้ำ หาอยู่เทิงบกเป็นรถ อยู่ในน้ำเป็นเรือว่าซั่นนะ เอาไสล่ะ ฮะ เอาติ คือเหลียวบ่เห็น <laughs> นี่ค่ะ ยามมื้อแลงเพิ่นก็มาหาปลาค่ะ มาใส่ด่าง
โอ้ย พญาศาสตร์ยังก็ใส่ด่างหัน
<laughs> เดี๋ยวควายก็พาลงมาเด้บัดทีนี้
โอ้ย ยังก็ใส่ด่างหัน ควายเขาข้างสิ
<laughs> ควายมาบ่ทันได้เบิดอยู่ เบิ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นมาหาปลา
บ่ได้เอาถิ่มเด้ บ่ได้เอาถิ่มเนาะ
บ่ได้เอาให้พ่อใหญ่
ไปมาแต่ได้
เออ
ปลาอันนั้นอยู่เรื่อยเจ๊กเอาให้ก็บ่เอาไป
ปลาหยัง
ปลาหยัง
ปลามีแต่ปลาสี่เส้นหาตัวนี้
เอาจะถิ่มใส่น่ะ
เร็วของเพิ่นลามไปเรื่อยพ่อใหญ่บุญ
เอา
เอาจักเดียว
ตัวนอกมันแพ้ข้าง
ไปเวลาขึ้นแม่
ไปแม่
เลยเนาะ
ขึ้นมาเร็วๆ ไปฟังมันชื่ออะไรเร็ว
ครับพี่น้อง นี่บรรยากาศเขื่อน หม่องอยู่หม่องเซาครับ น้ำขึ้นมาไกลแล้ว น้ำขึ้นมาไกลแล้วครับ หม่องอยู่ ขึ้นมานี่ก็จักสิไปไส ตอนนี้บรรยากาศกำลังมืดครึ้มครับ น้ำขึ้นมาหลายแล้ว นี่ก็เป็นโนน มีโนนเดียว จักสิฮอดบ่ฮอด นี่แหละครับ คันฝนตกมาอีกก็ฮอดแท้แน่นอน ทางนี้ก็จุขึ้นมาแล้วครับ ดันขึ้นมาแล้ว ครับนี่ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับตอนนี้ ฟ้ามัวดินอยู่ น้ำก็จักสิเป็นจั่งใด ลุ้นกันอยู่ครับ นี่แหละพี่น้อง อยู่หม้องเซา ลุ้นไปซุมื้อครับ ลุ้นทุกมื้อ ขึ้นบ่ขึ้นฮอดบ่ฮอดลุ้นอยู่ครับ ตอนนี้ถ้าลงตึกแหก็ลงบ่ได้แล้วครับ ลมแรง ครับ มืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้ว บ่รู้ว่าสิออกหรือบ่ออก พายุ นี่ก็เป็นบ้านนาทมครับ ขึ้นไปหั้น นั่นก็เป็นโรงเรียน โรงเรียนวันสะอาดนาทม นี่แหละครับหม้องอยู่ก็เหลือน้อยๆนี่แหละ สิขึ้นมาฮอดบ่ฮอด บรรยากาศครึ้มๆ น้ำกำลังดันขึ้นมาครับ ลุ้นไปมื้อต่อมื้อครับพี่น้องครับ ก็ลุ้นไปมื้อต่อมื้อไป สิฮอดยามใด ปีหว่างหั้นก็บ่ขึ้นมาฮอดพี้ดอกครับ แต่ว่าเลยปีหว่างหั้นขึ้นมาแล้ว เบิ่งขี้ฝ้าเบิ่งก้อนเมฆโอ้ สิรอดบ่รอด นี่แหละหม้องอยู่หม้องเซา ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำบายดีร่ำร่ำรวยรวยสู่ผู้สู่คนครับสำบายดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ